เราจะมาเริ่มจากการอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 2 วันที่ผ่านมาที่ดูเหมือนว่าจะมีสถานการณ์ที่อาจเป็นเหตุช็อกโลกเกิดขึ้นในหลายๆมุมมองนะครับเราจะเริ่มจากสถานการณ์แผ่นดินไหวในญี่ปุ่นซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นวันปีใหม่พอดีนะครับล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 48 คนครับท่ามกลางความกังวลถึงปฏิบัติการ ค้นหาและช่วยเหลือที่ในครั้งนี้ดูเหมือนว่าทางการญี่ปุ่นก็ออกมายอมรับเลยแหละครับว่า มีความท้าทายปัจจัยต่างๆที่กำลังเป็นความยากลำบากต่อเจ้าหน้าที่ที่กำลังกู้ภัยแข่งกับเวลาในตอนนี้ นี่คือภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากมุมสูงนะครับเป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรง ในประเทศญี่ปุ่นจากภาพจะเห็นได้เลยนะครับว่านี่คือสภาพความเสียหายที่รุนแรงจริงๆหลายอาคารเสียหายพังถล่มมีบางอาคารที่เกิดเพลิงไหม้ออกมา โดยพื้นที่ที่ต้องจับตามากที่สุด จุดหนึ่งก็คือจุดที่มีแผ่นดินไหวรุนแรงก็คือบริเวณคาบสมุทรโนโตะในจังหวัด อิชิกาวะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะผู้นำญี่ปุ่นให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหลังร่วมประชุมด้านภัยพิบัติฉุกเฉิน ยอมรับครับว่าแผ่นดินไหวทำให้ถนนหลายสายถูกตัดขาด และนี่กำลังเป็นปัญหาในการเข้าถึงพื้นที่ประสบภัยของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนอกจากนี้การสัญจรเพื่อเข้าพื้นที่ทางเรือหรือจากทางอากาศก็ยังประสบปัญหาเช่นกัน ผู้นำญี่ปุ่นเปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นทางการญี่ปุ่นใช้เฮลิคอปเตอร์สำรวจความเสียหายในพื้นที่พบอาคารพังถล่มหลายหลังแล้วก็ยังมีรายงานความเสียหายเกิดเพลิงไหม้มีกลุ่มควันจากซากอาคารที่เสียหายด้วย รายงานจากเว็บไซต์ NHK สื่อญี่ปุ่น ระบุว่าเฉพาะในเมืองวาจิมะ ในจังหวัดอิชิกาวะตอนนี้ มีอาคารพังถล่มมามากถึง 25 หลังครับ โดยในจำนวนนี้มี 14 หลังที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเชื่อว่าน่าจะมีคนติดอยู่ใต้ซากอาคารนอกจากนี้ยังรายงานด้วยว่ามีอาคารประมาณ 200 หลังในพื้นที่รอบสถานที่ท่องเที่ยวถูกเพลิงไหม้เสียหายด้วยขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ก็มีรายงานนะครับว่ามีคนประมาณ 500 คนติดอยู่ภายในรถของตัวเองที่จอดอยู่ในอาคารจอดรถแต่ว่าสื่อญี่ปุ่นก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมที่จุดนี้นะครับว่ามีระดับความรุนแรงของสถานการณ์มากน้อยแค่ไหน นี่เป็นเพียงการรายงานจากเมืองเดียวในแค่จังหวัดเดียวนะครับต้องไม่ลืมว่า ความเสียหายจากแผ่นดินไหวทำให้มีพื้นที่ประสบภัยจุดอื่นๆอยู่ด้วยโดยมีอีกจุดหนึ่งสื่อญี่ปุ่น NHK ซึ่งนำเฮลิคอปเตอร์สำรวจพื้นที่เนี่ยบอกว่ามีผู้ประสบภัยได้นำเก้าอี้มาเรียงต่อกันเป็นข้อความ SOS เพื่อขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ ความกังวลของสถานการณ์ก็ทำให้หน่วยกู้ภัยต้องทำงานแข่งกับเวลาเข้าไปอีกครับเพราะว่าแผ่นดินไหวนั้นมักจะมี after shock ตามมานะครับโดยในตอนนี้ทางการญี่ปุ่นระบุว่าเกิด after shock หลังเกิดแผ่นดินไหวรอบนี้ไปแล้ว 140 ครั้งขณะที่สำนัก ธรณีวิทยาของสหรัฐ USGS บอกว่าถ้านับ after shock ที่มีระดับความรุนแรงมากกว่า 4.0 ตอนนี้พบ after shock 35 ครั้งด้วยกัน โดยใน 35 ครั้งเนี่ยมีระดับความรุนแรงที่มากกว่า 4.0 อยู่ 22 ครั้ง มี after shock ที่ความรุนแรงมากกว่า 5.0 อยู่ 12 ครั้ง และ after shock ที่มีความรุนแรงมากกว่า 6.0 อยู่ 1 ครั้งด้วยกัน ผู้เชี่ยวชาญประเมินครับว่าหลังแผ่นดินไหวรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ย จะทำให้ญี่ปุ่นต้องเผชิญกับ after shock ต่อเนื่อง นานหลายเดือนเลยนะครับ โดยนี้เป็นการประเมินจากซูซานฮัฟ นักแผ่นดินไหววิทยาจากสำนักสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐ หรือว่า USGS บอกว่าตามปกติแล้วถ้าเกิดแผ่นดินไหวที่มีระดับความรุนแรงขนาดนี้ก็จะเกิด after shock ตามมา และถ้าให้ประเมินแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่ after shock จะมีความรุนแรงมากกว่า 6 ซึ่งยังถือได้ว่าเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงอยู่ดี อย่างที่เราให้ข้อมูลจาก USGS เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า USGS บอกว่า after shock ที่มีความรุนแรงมากกว่า 4.0 เนี่ยรวมๆเกิดขึ้นแล้ว 35 ครั้งในช่วงประมาณ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา นับตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหว โดยหนึ่งในนั้นเนี่ยมีความรุนแรงมากกว่า 6.0 ด้วย ซึ่งระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหวที่มากกว่า 6.0 เนี่ยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงอยู่แล้ว การประเมินของผู้เชี่ยวชาญต่อจากนี้ก็คือ ความกังวลที่ว่า after shock อาจจะเกิดในระดับ ที่ยังถือได้ว่ารุนแรงอยู่ดีก็คือ 6.0 อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่ดี และอาจจะเกิด after shock นานหลายเดือนด้วย ผู้เชี่ยวชาญคนนี้ยังชี้ด้วยนะครับว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนอกจากจะมีความรุนแรงระดับ 7.6 ซึ่งถือว่าแรงมากแล้ว ศูนย์กลางแผ่นดินไหวก็ยังถือว่าอยู่ตื้นครับ ก็คือไม่ได้ลึกลงไปจากพื้นดินมากด้วย นี่ยิ่งส่งผลให้แรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว ยิ่งมีความรุนแรงมากขึ้นนั่นเองครับ นี่คือภาพมุมสูงที่เราหยิบขึ้นมารายงานให้เห็นภาพกันนะครับว่าแผ่นดินไหวรอบนี้ของญี่ปุ่นซึ่งเป็นแผ่นดินไหวในช่วงวันปีใหม่พอดี เป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงจริงๆ อย่างที่บอกเมื่อต้นรายการนั่นแหละครับว่าก่อนหน้านี้ก็มีรายงานถึงเรื่อง การแจ้งเตือนสึนามิด้วย แล้วก็มีรายงานคลื่นสึนามิที่พัดขึ้นฝั่งขึ้นมาด้วย แต่ว่าแม้ว่าคลื่นสึนามิจะไม่ได้สร้างความเสียหายรุนแรงแบบที่เคยเกิดขึ้นในญี่ปุ่นเมื่อ 10 กว่าปีก่อน แต่ว่าจากภาพที่เห็นก็จะเห็นได้แหละครับว่าแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว ได้ทำให้พื้นที่ในจุดที่ใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวนั้นเสียหายอย่างหนักจริงๆ อย่างที่บอกนะครับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนอกจากจะมีระดับความรุนแรงที่แรงแล้ว 7.6 ยังเป็น แผ่นดินไหวที่มีศูนย์กลางอยู่ตื้นจากพื้นดินด้วย ยิ่งตื้นยิ่งอันตรายครับ ยิ่งตื้นยิ่งแรง แล้วพอแผ่นดินไหว 7.6 แบบนี้ สิ่งที่ต้องจับตาต่อก็คือ after shock นะครับ ต้องติดตามสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดนะครับ ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิต ที่มีรายงานล่าสุดอยู่ที่ 48 คนครับ ขอส่งกำลังใจให้ชาวญี่ปุ่นนะครับ ให้ผ่านพ้นเรื่องนี้ไปให้ได้
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.